ดาวอะเด็จริงไหมเนี่ย ราคาเท่าไหร่ คันนี้ขายไปเท่าไหร่พี่แบงค์ โอ้โห กดยัง เป็นไงครับเหมือนที่บอกครับออกใหม่หกแสนนะประมาณหกแสนนะไททันนะวันนี้มาขายสามแสนกว่าบาทตามโปรโมชั่นป้ายแดงจัดโปรมอเตอร์โชว์มาเองหาที่ไหนได้ครับพี่ถ้าไม่ใช่เพราะไอสามเหลี่ยมออโต้ครับมาสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับโอ้โหสวยมากแต่งหนักจัดเต็มไม่มีคิดเพิ่มด้วย ไม่เป็นไรอ่ะ อ้าวนะครับสวัสดีครับอันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
บุรีรัมย์ครับ
ทำไมถึงเดินทางมาไกลขนาดนั้นพี่
ชอบในดูใน ยูทูบดูเลยชอบค่รับ
อาเป็นไงพอมาแล้ว
ถูกใจเลยครับ
เหมือนโฆษณาไหมใช่ไหม
เหมือนครับ เหมือนครับครับ
อืมแล้วเป็นไงพี่ได้โปรโมชั่นอะไรบ้างครับวันนี้
ก็สิบบาท ไม่ต้องดาวน์
ไม่ต้องดาวนะก็เหมือนที่บอกเอาแบงค์สิบมาแลกส่วนลดหนึ่งแสนแสดงว่าเครดิตดี
ครับ
ดีดี
ดีใช่ไหมเหมือนที่บอกครับถ้าเครดิตดีอาชีพเจนฟรีดาวนะครับออกยากไหมครับออกยากไหม
ดีครับดี
ไม่ยากครับ ไม่ยากครับ
ใช้เอกสารอะไรบ้างพี่
บัตรประชาชนใบเดียวครับ
คนค้ำอ่ะ
ไม่มีครับ
ตามโฆษณาเป๊ะ
ครับ
เหมือนที่บอกไม่ต้องเชื่ออยากให้มันลองเหมือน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 เป๊ะไหม
เหมือนเป๊ะครับ
แล้วของตรงของแต่งเขาคิดไหมเพิ่ม
ไม่ครับ
แต่งให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มบวกเขาบวกในราคารถพี่หรือเปล่า
ไม่ครับ
ก็คือราคาเดิมเลยลดหนึ่งแสน
ครับ ครับ
แล้วก็กู้แค่นั้นเลย
ครับ
นะฮะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวได้อันนี้ธนาคารอะไรพี่
เกียรตินคินครับ
อ่าเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้โอเค
ถามวันผ่อนเท่าไหร่ถามวันผ่อนเท่าไหร่
ผ่อนผ่อนเท่าไหร่พี่
สี่พันบาทครับ
เป็นไปครับ
<laughs> รถปีสิบเก้า
ไททัน จนปีก็ลดประมาณสี่ปีนะฮะ งวดสี่พันอ่ะลองดูครับผมนะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวลูกค้าเดินทางไกลเนี่ยกี่กิโลนะไปมา
ขอบคุณครับ ร้อยโลครับ
ไปไปมาไปกลับร้อยโล
ไปละร้อยโลครับ
ไปกลับประมาณสองร้อยนะอ่านะฮะเดี๋ยวเหลือผ่อนสักสองพันเลยไหมล่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะฮะนะอ่ะตัวนี้ครับก็เป็นไททันแคปหน้าใหม่ตัวป้ายแดงนะครับออกใหม่หกแสนเหมือนที่บอกพี่มาหาป๊อปเหลือสามแสนกว่าแต่งหนักจัดเต็มไม่ฟรีไม่มีคิดเพิ่มเป็นเหมือนทางเลือกพี่ใบออกใหม่
สองร้อยครับ
เสียเงินเป็นแสนงวดเกือบหมื่นของแต่งไม่ได้แต่มาหาป๊อปเหมือนที่บอกนะ ของแท้เงื่อนไขนี้สี่คนแรกครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาคิดอะไรบอกคอมเมนต์เลขสี่ครับอ่ะแล้วโทรมาที่เบอร์แล้วคุณแม็กมา
ผมนะครับโทรที่เบอร์นะครับ
อ่ะโทรมาที่เบอร์
ศูนย์เก้าสี่ห้าสองหกศูนย์สามสองสี่และที่แอดสี่สี่สี่ครับผม
สวัสดีครับ
ไม่ต้องไม่ถามไม่ถามอ่ะ
อะ
ไม่ถามอ่ะ
ฮะใครอยากได้ต้องคอมเมนต์มาไงครับ
ดาวดึง
มึงก็ให้กูถามจังเลย